เอา สวัสดีครับผมเจชาวไร่นะครับวันนี้ได้ของเล่นใหม่ของเล่นใหม่เรือคายัคนะครับจาก fellfree นะครับเป็นรุ่นอ่า fellfreeeverest นะครับผมซื้อมาในราคา เจ็ดพัน อ่า เจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวดูว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับก็ผมจะเอาไปตกปลาในแม่น้ำปิงนะครับแล้วก็อ่างเก็บน้ำคลองไหลหรือแถวแถวนี้ครับแถวประมาณนี้ครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าเดี๋ยวผมจะเริ่มเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู โอเค นี่ สีสวย งามอลังตา สีสวยจริง ถูกใจละเรื่องสีครับแต่ว่าไปอยู่ในน้ำจะ ยังไงยังไม่รู้นะ แต่ผมว่าได้แหละนะครับ ตัวพายน้ำจืด บ้านเราผมก็คงจะเอาไปเที่ยวทะเลนะแต่ว่าคงเอาไปพายเล่นๆแค่ชายฝั่งครับไปเล่นกัน เล่นกับเด็กแค่ชายฝั่งเนี่ยคงไม่ได้ไปไกลนะคงว่าเรามันเล็ก แต่ถือว่าโอเคนะเห็นแวบๆโอเคแล้วแกะต่อเดี๋ยวดูกันต่อครับ ดูกันครับ งานดีงานดี ว้าว ใช้ได้ ครับก็ มีแถมไม้พายมาหนึ่งอัน นะครับ แล้วก็เบาะรองนั่ง เดี๋ยวต้องลองนั่งก่อนว่ามันจะ work ไหม เอ๊ะ โอ้ ก็ผมว่าโอเคนะสำหรับการพายคนเดียวเนี่ย แต่ไม่พายไปเลยงาน อืมเจ๋ว น่าจะเจ๋วนะ งานกับเบาะ เบาะนี่คือตั้งอีกฝั่งหนึ่ง โอเคหยุดก่อนครับในเรือก็จะมีใบ ใบ cer มาให้ นะครับ มีเลข เรือผมลองนั่งนะผมสูงร้อยแปดสิบนะ นะครับ ก็ สุดเหยียดพอดี นะครับได้แหละ มันก็จะสุดเหยียดพอดีหน่อยแต่ผมน่าจะนั่งท่านี้ <laughs> ถือว่าโอเคนะครับ เหลือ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 พอดีพอดี แต่ผมได้นั่งท่านี้อยู่แล้ว เดินไปพายวะ ซ้อมก่อน อืมน่าจะเจ๋วนะ ได้อยู่แล้ว ต้องลุยต้องลุยเดี๋ยวเสาร์นี้เจอกันครับกระสูบความร้อนไหลนี่เจอกันแน่ๆต้องไปลอง อืม อืม ครับหลังจากที่ผมได้ลองตกปลานะครับ โดยเรือลำนี้นะครับเรือที่ผมซื้อมา ก็ พายดีพายง่ายเบา นะครับ พายพุ่งแต่ก็ไม่แข็งน้ำโคง โคงมือใหม่นี่ โค้งเลยแหละครับ ถ้าตอนปลากินนี่คือสะบัดในโค้งเลยล่ะ นะครับ ก็ใช้ได้แต่ใช้ได้นะในอ่างเก็บน้ำนี่ผมให้ผ่าน นะครับสำหรับคนที่มีทักษะในการพายเรือนิดนึงนะครับเพราะว่ามัน ด้วยเรือลำมันเล็กแล้วมันจะโค้งนิดนึงนะครับวันที่ เรายืนไม่ได้อะง่ายๆนะครับแต่นั่งตีนี่สบายเลยนะครับแต่เวลาปลากินก็อย่าไปกระชากแรงหรือจะล่วงน้ำมาได้ นะครับแต่ถือว่าดี ผมลงแล้วผมว่าดีอะ นะครับ มีฝูงกระสูบขึ้นตรงนู้นแต่วันนี้ผมได้ตีกระสูบนะครับที่อ่างเก็บน้ำคลองน้ำไหลก็ กัดไปไม้นึงแต่ไม่ได้นะครับมันขึ้นเป็นฝูงๆอ่ะเราต้องค่อยๆตามฝูงมัน นะครับ ก็ลองดูลองดู นะครับเดี๋ยววันนี้ติดตามชมผลงานกัน นะครับ ครับเรือลำนี้เนาะที่ผมเอามาลงตีกระสูบ นะครับก็เอเวอเรสต์ที่ผมซื้อมานะครับก็อ่างสวย นะครับลงอ่างเก็บน้ำได้ชิวๆเลย นะครับ ครับก็ผมพายมาครึ่งวันแล้วนะครับ ยังไม่ได้สักตัวเลยมีกัดไปทีเดียวนะครับ มันขึ้นนะมันขึ้นน้ำปุบปับปุบปับหมดแต่ผมเอากระดี่ตีเอาสปูนตี เอาปักตีมันก็ไม่กัดนะครับมีกัดไปทีหนึ่งตอนนั้นมันขึ้นฝูงนะครับแต่หลุด กับกับตีกระสูบนะครับก็ สำหรับเรือก็พายดีนะครับพายดีเลย นะครับแต่ว่ามันจะโคลงเคงนิดนึง นะครับ จะนั่งพายตีได้ทั้งวันนะครับผมตีมาครึ่งวันแล้วถือว่าเอ้ยสนุก ใช้ได้ครับแต่ถ้าลมแรงเนี่ยมันก็จะไหลตามลมนิดนึงแหละ นะครับสำหรับคนที่ตัดสินใจซื้อนะแต่สำหรับอ่า พายตีอ่างเก็บน้ำเนี่ยผมบอกเลยสบาย นะครับ สบายสนุกนะครับมีไว้ไม่ผิดหวัง นะครับ สำหรับตัวผมเองนะนะครับกับคุณภาพกับราคานี่มันมันคุ้มกันแล้ว นะครับ ถือว่าได้มาออกกำลังกายนะครับ ซึมซับธรรมชาติสนุกสนุกครับ